กลับมาชมกันต่อครับ MAXDAILY Variety Gear on Max นะครับ อย่างที่บอกในช่วงแรก วันนี้ผมและน้องตามีแขกรับเชิญ 2 ท่านเป็นนักไตรกีฬา ซึ่งคนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสที่มาอยู่ประเทศไทย ท่านหนึ่งเป็นคนไทยแท้ๆ เป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ ผมขอแนะนำนักกีฬาซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส แต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยแล้วก็รักประเทศไทยมาก ปัจจุบันนี้เป็นนักไตรกีฬามืออาชีพแล้วนะครับ Carole Fuchs อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น นักไตรกีฬาที่ผมรู้จักกับนักกีฬาท่านนี้ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ท่านเป็นอดีต ครูในฟิตเนสนะครับที่ผมไปออกกำลังกายอยู่ปัจจุบันก็เป็นนักไตรกีฬาชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะครับผู้นำครับน้ำเพชร พรธารักษ์เจริญสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหนำเนี่ยผมรู้จักมาไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วเนาะ7 ปีได้
ใช่ค่ะ ใช่นานนานแล้วค่ะ
นะครับ นานพอสมควร คุณหนำเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นนักไตรกีฬามานานพอสมควร
ใช่ก็ก่อนที่จะเจอพี่อีกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยครูหนำ ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาหรือเปล่าตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ใช่เด็กๆนี่ไม่เล่นเลยค่ะเพิ่งจะมาเริ่มเล่นจริงๆ หลังจากเรียนจบหลังจากเรียนจบค่ะจบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเริ่มแบบ หันมาสนใจออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดไว้ว่าชีวิตเราเนี่ย ต้องมาเกี่ยวข้องกับวงการกีฬาวงการออกกำลัง
โอ้โห ไม่เคยคิดเลยค่ะตอนเด็กๆนี่แบบไม่เคยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มออกกำลังกายเท่านั้นแหละค่ะก็เลยแบบมันก็มาเรื่อยๆมันก็มาเรื่อยๆแล้วมันก็ดีกรีมันก็ขยับขึ้นตามความแข็งแรงของเรา
ค่ะ แต่หายากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานของความเป็นนักกีฬาส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆ
ใช
แต่คืออย่างพี่หนามนี่แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่ตอนนี้เหมือนกำลังดูอยู่เอ้ยฉันไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย
่
แต่ว่าภาพที่ตอนนี้พี่หนามออกมาคือทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่หนามเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยค่ะถึงได้มาเป็นนักไตรกีฬาอาชีพได้
ใช่
ทำพี่หนามมีแรงบันดาลใจอะไรยังไงบ้างคะทำไมอยู่ดีถึง มาเล่นกีฬาแล้วมาเป็นนักไตรกีฬา
ตอนเริ่มเล่นเลยเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เคยนึกถึงไตรกีฬาเลยยังไม่นึกถึง
ค่ะ
อะไรเลยสักอย่างเดียวแต่ว่าตอนนั้นก็คือนึกแค่ว่าเราไปออกกำลังกายตอนนั้นเหมือนกับอยากพาคุณแม่ไปออกกำลังกายเพราะคุณแม่เป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
ก็เลยแบบอ่ะก็พากันไปสองคนแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มกันตั้งแต่แบบยังวิ่งก็ยังวิ่งไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบเริ่มจากเดินก็พาคุณแม่เดินทุกวัน แถวบ้านก็คือไทยญี่ปุ่นดินแดงสนามกีฬาเยาวชนค่ะก็เดินวันละสองรอบยังเพิ่งจะได้สองรอบนั่นเพิ่งยังไม่2
ค่ะ
โลเลยค่ะก็เดินกันอย่างเงี้ยทุกวันสองคนแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งเหมือนกับว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราอินกับมันนะคะเราสนุกกับมันเราเริ่มอยู่ตัว
ค่ะ
ก็เลยอาชวนกันอีกแบบคุณแม่เราวิ่งกันลองวิ่งดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มวิ่งปุ๊บมันก็เออรู้สึกดีนะมัน
ค่ะ
ครับ
ได้มีเหงื่อออกได้มีความรู้สึกเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะมีโอกาสก็ไปกระฉูดเลยค่ะทีนี้
ค่ะ
เริ่มต้นจากการวิ่ง
ใช่ค่ะ
วิ่งแข่งขันครั้งแรกระยะห่างเท่าไหร่
มินิมาราธอนค่ะ
ก็10 กิโลเมตร
ใช่ใช่งานแรกนั้นรู้สึกจะปี2001มั้งคะ
ก็13 ปีที่แล้ว
ใช่2001ค่ะนั่นคือลงงานแรก
อืม
วิ่งจบ
ค่ะ
วิ่งจบค่ะ
10 กิโลเมตรวิ่งจบ
วิ่งจบ
หลังจากนั้นมีความรู้สึกไงว่า10 กิโลเมตรเราวิ่งจบแล้ว เราอยากจะพัฒนาขึ้นไปไหมหรืออยากทำเวลาให้ดีขึ้นหรืออยากจะวิ่งให้ไกลขึ้นไหม
เออ คือตอนนั้นนะคะเหมือนกับคนที่ไม่เคยไปลงแข่งวิ่งมาก่อนเลยเราก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วแต่ว่าหนำอะซ้อมซ้อมวิ่งอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเอ้ยเราวิ่งได้เยอะขนาดไหนหรืออย่างนี้คือกี่กิโลเพราะสมัยนั้นเนี่ยจะหาตัววัดระยะอะไรก็คงไม่มีแล้วก็นาฬิกาเวลาไปออกไปวิ่งก็คือจะไม่ค่อยดูเวลาเท่าไหร่ไม่ค่อยไปคิดว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้จริงจังไม่คิดจะจริงจัง
เราวิ่ง ไม่จริงจังเลยค่ะก็คือเออวิ่งไปเพราะเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอลงครั้งแรกเนี่ยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำให้วิ่งต่อไปก็คือเหรียญ
อืมค่ะ
วิ่งปุ๊บได้ไม่ใช่ได้เหรียญแบบแค่ finish
ได้รางวัลเลยเหรอ อ๋อจบ
จบปุ๊บทุกคนนักวิ่งก็จะได้เหรียญอันหนึ่งแค่อันนั้นอันเดียวค่ะเรา
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันประทับใจเราวิ่งแล้วเราได้เหรียญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบหลังจากนั้นก็คือมี aim ในใจว่าแบบ เออจะขอวิ่งแล้วแบบขอสะสมเหรียญ
ครับ
ค่ะขอสะสมเหรียญหลังจากนั้นก็คือหลังจากอาทิตย์นั้นปุ๊บก็คือ
อืม ค่ะ
ไปงานแข่งวิ่งทุกงานที่มันมีในกรุงเทพที่เราพอจะขับรถไปไหวอะค่ะ
<laughs> กำลังคึกเลยนะ
ก็ไปทุกอาทิตย์เลยว่าอยากได้เหรียญเหรียญอันเนี้ยค่ะพอแต่พองานแรกที่หนำไปเนี่ยเผอิญว่ามันเป็นงานใหญ่มัน
ค่ะ
ครับ
เป็นเขาเรียก UN Run นะคะสมัยนั้น
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่หนำก็เลยแบบก็แค่วิ่งถึงแล้วก็จบแล้วก็ได้เหรียญแต่พอหลังจากงานนั้นนะคะงานที่มันไม่ได้แบบว่าเป็นใหญ่มากอะหนำก็ค้นพบว่าเอ้ยหนำก็ได้ถ้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยหลังแล้วเราก็เริ่มวิ่งเร็วขึ้นบางทีบางงานงานใหญ่ๆอย่างพัทยาอย่างกรุงเทพมาราธอนอะไรเงี้ยก็จะได้รางวัลเหมือนกัน
ตอนนั้นวิ่งยังไม่ถึงมาราธอน
ยังค่ะยังค่ะได้10 โล อยู่สักประมาณ2 เดือนมั้งคะหนำก็พัก
2 เดือนเอง
ใช่
แต่ขยับขึ้นไป half เลยเหรอ
ขยับขึ้นไป half เลย
half นี่21 กิโลเมตรนะครับ
ใช่ค่ะใช่ขยับขึ้นไป half หนำก็จะวิ่งอยู่สักสองครั้งนะคะหนำก็ไปมาราธอนเลย ประมาณนี้ค่ะ
พาสเร็วมาก
ยิ่งกับก้าวกระโดด
เออเร็วเพราะว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะคือสมัยนั้นน่ะมันไม่มีทฤษฎี
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเราก็ไปตาม feel ของเราเองเราก็คิดเอาเองว่า21แล้วก็เป็น42แล้วก็คงจะทำได้มั้ง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่ยากก็คิดแค่เนี้ยก็เลยอยากลองความรู้สึกอยากลองเป็นตัว drive ทำให้แบบเออไปลองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ภายใต้พื้นฐานสมมติฐานของตัวเองก่อนว่าเราน่าจะทำได้
ค่ะ
ค่ะ
ฟูลมาราธอนครั้งแรกจบไหม
จบค่ะ
วิ่งตลอด
อ๋อไม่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 
<laughs>
แบบโอ้มันน่ากลัวมากครั้งแรกคือแบบ
อืม ก็มีเดินบ้าง
ไปลงงานค่อนข้างยากพัทยามาราธอนเลย
โอ้ค่ะ
ครับ
แค่เราก็เคยลงใช่ไหม
เคยลง
มันแบบ
สองครั้ง
มันเหนื่อยมากพัทยาคือมันเป็น hill แล้วมันก็จะแบบเขาค่อนข้างเยอะหนำวิ่งต่อเนื่องได้จนประมาณสัก35 กิโลอะค่ะแล้วก็ค้นพบว่าจากเราวิ่งวิ่งอยู่มันกลายเป็นเดินไปเองเลยแบ
หมด
บน่าตกใจมากแบบทำไมแบบอยู่ดีเราวิ่งไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วนิ้วก็ชามือก็ชาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นตะคริวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือปลายนิ้วมือเนี่ยจะชาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบกลายเป็นเดินเดินจนกระทั่งเพื่อนมาทันก็เลยก็อ่ะวิ่งกันสองคนลงครั้งแรกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเดินเดินวิ่งวิ่งกันจนกระทั่งแบบเหมือนแบบ38 โลมั้งคะแล้วก็มีแบบผู้หญิงสูงอายุแล้วนิดนึงอะค่ะเขาวิ่งแบบวิ่งไปเลยอะ
วิ่งชิลมาก
วิ่งไปเลย
วิ่งวิ่งแซงเราแซงว่าตอนหลังตอนแรกเขาอยู่หลังเราแต่เขา steady
วิ่งแซงเราตอนนั้นเดินอยู่หลังเราเยอะมากเออแต่เขาสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องแล้วหนุ่มก็เลย
เขาคงซึ่งคงวา
ค่ะ
แบบรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบ พี่เขาแบบตอนนั้นเรียกคุณป้านะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบโอ้ป้าเขาแบบแข็งแรงจังเลยอะไรเงี้ยสามารถวิ่งได้แบบไม่หยุดเลยอะทำไมแบบเราเด็กกว่าเขาตั้งเยอะเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากผ่านอีเวนต์นั้นน่ะหนำก็เลยเอาใหม่ก็ลงอีกหลังจากนั้นไม่เดินแล้ว
จบ
จบเวลาก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้น
ฝึกกี่ปีกว่าจะจบมาราธอนได้ฟูลมาราธอน
ก็พัทยาอันนั้นครั้งแรกหนำก็จบแต่ว่าหนำรู้สึกว่าหนำวิ่งไม่ได้ต่อเนื่องหนำก็จะรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
ไม่ได้ละครั้งต่อไปต้องลองอีกอะไรเงี้ยอยากวิ่งให้ได้ต่อเนื่อง
ก็คือครั้งต่อไปอาจจะเป็น flatland หน่อย
ครั้งต่อไปหลังจากพัทยา หนำจำไม่ได้แน่ๆแล้วเพราะมัน10 กว่าปีแล้ว12
ครับ
ปีแต่ก็คือค่อนข้างเรียบกว่าค่อนข้างเรียบกว่าแล้วก็ คือหลังจากนั้นนะพอมีหลังจากพัทยาปุ๊บพอมีอีเวนต์มาราธอนที่ไหนหนำก็ไปทุกที่ทั่วประเทศไทยเหมือนกันค่ะหนองคายเลยนครพนมไป
ไปหมด
อือหือค่ะ
หมด หลังจากนั้นเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบคนวิ่งมาราธอนอย่างเดียวมินิมาราธอนไม่ลงเลย
อืมค่ะ
แบบอย่ามายุ่งกับฉันฉันขอมาราธอนอะไรเงี้ยแบบอยากอะอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ทำได้ดีด้วย
<laughs>
มาราธอนเคยทำเวลาดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
3 ชั่วโมง49ค่ะ
โอ้โห
โหเร็วมาก
ค่ะเออแต่หนำจะ
เร็วมาก
ไม่เร็วอย่างแครอลนะคะหนำจะเป็นพวกที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เร็วหวือหวาค่ะแต่ว่าไปได้เรื่อย
ค่ะ
อึด
ส่วนใหญ่ที่เขาวิ่งกันนี่เวลาอย่างคนเข้าที่หนึ่งนี่เขาวิ่งเท่าไหร่คะ
ๆอึดเน้นอึด ผู้หญิงเท่าไหร่นะแครอล
ผู้หญิงเคนยาผู้หญิงเคนยาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 2 ชั่วโมง40ยังช้าอยู่
2 ชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงกว่า
โอ้โห
พอลา
แต่ว่าสำหรับประเทศไทย
แรคลิฟ2 ชั่วโมง30 กว่า
2 ชั่วโมง 16
16
อืมค่ะ
จะเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
40กว่ากิโล
แต่ถ้าเป็นแบบคนไทยก็ประมาณสัก2 ชั่วโมง50ได้ค่ะ
น่าใช่
ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะก็จะยัง
ประมาณนั้น
มันมีคนไทยสุนิสาเคยทำ2
ไม่
ชั่วโมง40
เออประมาณเนี้ยค่ะทีมชาติค่ะ
นักวิ่งทีมชาติสุนิสา
ค่ะ
ใช่
สาวชาวดอย
ค่ะ
นะครับ Carole Fuchs พูดภาษาไทยได้นะครับท่านผู้ชมฟังชัดแน่นอน เพราะว่าเธออยู่เมืองไทยมานานแล้วกี่ปีแล้วครับที่มาอยู่เมืองไทย
ประมาณ4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่ง
เกือบ 5 ปีแล้ว
เดี๋ยวคือผมขออภัยผมเรียกผิดนิดนึงต้องเรียกว่าดร Carole Fuchs
ค่ะ
เพราะว่าเธอจบปริญญาเอก
จบปริญญาใช่
นะครับ มาเมืองไทยตอนแรกมาทำอะไร
มาจบปริญญาเอกใช่เพราะใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเรียน
มาเพื่อจบปริญญาเอก
fieldwork เป็นประเทศไทยก็เลยมาศึกษาที่ประเทศไทย
ตอนนั้นเล่นกีฬาหรือยังครับ
ตอนนั้นเล่นกีฬาที่แต่ว่าไม่ใช่เล่นไตรกีฬาเล่น rock climbing กับปีนเขา
ปีนเขา
ปีนเขากับ rock climbing ระดับชาติที่บ้านที่ฝรั่งเศส
ครับ เป็นนักกีฬาระดับชาติด้วยนะครับ แล้วปีนเขาก็สนุกนะ
สนุกสนุกแต่อันตรายมากกว่านี้
อันตราย
มากกว่าปั่นจักรยานอีกใช่ใช่ใช่ลำบาก
ใช่ เคยปีนเขาในเมืองไทยไหม
เคยพิงที่กระบี่
ที่กระบี่ใช่ไหมครับ
ก็มันร้อนเกินไปยาก
ใช่
ร้อนมันลื่นมัน ไม่
มันเหมือนแบบหินย้อยลงมาลักษณะนั้นนะครับ
ไม่ค่อยสะดวก ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมตอนหลังมาเล่นไตรกีฬา
มาเล่นไตรกีฬาเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นก็เลย
<laughs>
<laughs> มาที่นี่มันมาเรียนมาเรียนที่จุฬา
ครับ
ค่ะ
ก็ในกรุงเทพ มันที่ปีนเขาหายากที่ซ้อมหายากช่วงนี้มีจิมที่ปีนเขาได้แต่
ใช่
ครับ
ว่า4 ปีที่แล้วไม่มี แล้วก็ใน โรงเรียนภาษาไทยก็เจอผู้หญิงญี่ปุ่นที่เป็นนักวิ่ง
ครับ
อยู่ในชมรมนักวิ่งญี่ปุ่นก็เลยชวนไปวิ่งด้วย
อืม
โอ้ ก็ใช่ชอบชอบมัน
ชอบเลยใช่ไหมคะ
อากาศเมืองไทยมันไม่เหมือนอากาศเมืองไทยไม่เหมือนฝรั่งเศส
ไปเลย ไม่เหมือน
ไม่ร้อนไปเหรอ
ร้อนชอบ
ชอบอากาศร้อนอยู่แล้ว
ชอบ แสดงว่ามาสตาร์ทการเป็นนักวิ่งที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยไม่เคยวิ่งที่นู่นไม่เคยวิ่งไม่มีเวลาวิ่งมันปีนเขามันซ้อมหนักด้วย
ไม่เคยวิ่งมาก่อน
ครับ
แต่ว่าชินกับความลำบากความทรมานจาก
อืม
อืม
กีฬาที่มันที่ยากมากๆก็เลยชินนี่แหละร่างกายชินแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเริ่มมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
แต่ผมข้องใจนิดนึงในเรื่องอากาศอ่ะโอ้ฝรั่งเศสที่อุณหภูมิเฉลี่ยก็10กว่าองศาเซลเซียสมันก็มีติดลบบ้างมีร้อนแต่ก็ร้อนไม่มากแต่มาเมืองไทยเนี่ยแคโรต้องเจอ30กว่าองศาทุกวัน
ทุกวัน
ทนไหว
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
ชอบ
ช่วงนี้คิดว่าชอบมากมากกว่าเพราะว่าเป็นมันเอาเปรียบจากคนอื่นที่มาแข่งด้วยเพราะพวกเราโนชินแล้วกับความร้อน
ครับ
ก็ดี
อืม
แคโรเนี่ยเคยทำงานเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย
ใช่ค่ะยองยองยอง
รายได้ดีอยู่แล้วเราไม่พูดถึงแต่ทำไมหันมาเป็นนักไตรกีฬาอาชีพ จบปริญญาเอกมีงานการที่ดีทำไมถึงมาเป็นนักไตรกีฬาอาชีพ
เพราะว่ามันเป็นปัญหาคนหลายๆคนคิดว่าถ้าในชีวิตทำงานมัน ก็เริ่มเล่นกีฬาที่เป็น passion ในชีวิตที่ทำให้มีความสุขทุกวันมากกว่าทำงานก็
หา
คุ้ม
อ่า
เปลี่ยนจากทำงานที่น่าเบื่อก็มันเป็นอาชีพที่ตื่นเต้น
อืม ค่ะ
ที่มีเป้าหมายท
มีความท้าทายมากกว่า
ี่สูงกว่า
ครับ คุณหนำจากวิ่งมาราธอน
ค่ะ
คิดยังไงมาแข่งไตรกีฬาตัวเราเองก็ไม่ใช่นักว่ายน้ำมาก่อน
ใช่ค่ะตอนเด็กๆนี่แบบ คุณแม่แค่ให้ไปเรียนว่ายน้ำเพราะว่าคุณแม่ว่ายน้ำไม่เป็น เราก็ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากว่าก็ไปลองเดี๋ยวยังว่ายไม่เป็นสักท่าเดียวอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะแล้วก็มาหัดอีกทีก็คือตอน โตแล้วแล้วพี่สาวเหมือนกับว่า อยากจะว่ายน้ำอยากจะเรียนว่ายน้ำพี่สาวอยากว่ายน้ำเป็นแล้วก็แบบก็ชวนใครไม่ได้เพราะมีกันหกพี่น้องไงคะชวนใครไม่ได้ก็อาชวนหนำหนำก็อาไปเรียนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ว่ายมาได้ท่าเดียวเป็นอยู่ท่าเดียวคือฟรีสไตล์แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเก่งมากเพราะว่ามันไม่ได้ไปเรียนเรื่องราวค่ะเรียนแบบที่ไทยญี่ปุ่นเขาจะ
ค่ะ
แค่พอเป็น
มีคอร์สสอนมีคอร์สสอนก็สอนเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยก็เรียนไปเทอมก็เหมือนกับว่าเป็น
ใช่
session เดียวอะค่ะ
ค่ะ
ก็จนพอได้อะไรเงี้ยก็หลังจากนั้นก็คือหัดเองหัดเองฝึกเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถามว่าตอนนี้ว่ายน้ำน่าจะได้สามอย่างคือหนำจะว่ายน้ำอ่อนสุดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะค่ะก็ยังต้องพัฒนากันอีกสำหรับว่ายน้ำ
แต่ก็เป็นเรื่องยากนะคะพี่เพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานการว่ายน้ำเลย
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาใช้การแข่งขันในเรื่องของว่ายน้ำแล้วมันเป็นตัวสตาร์ทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มันต้องมีความรู้สึกที่มีแรงบันดาลใจมากๆนะคะถึงจะเล่นได้
คือไตรกีฬาเนี่ยเสน่ห์มันไม่ได้อยู่ที่ว่ายน้ำอย่างเดียวค่ะมันก็จะมีความสนุกตรงที่มันเป็นสามอย่างเพราะฉะนั้นพอเราขึ้นจากน้ำได้เราจะรู้สึกว่าโอ้ยขอฉันขึ้นจากน้ำให้ได้ก่อนเถอะเดี๋ยว
ค่ะ ผ่านมาได้แล้วเลย
ขอให้ขึ้นจากน้ำให้ได้ก่อนเดี๋ยวจักรยานมาเมื่อไหร่มันก็จะแบบเออเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอจักรยานปุ๊บมันก็จะสนุกขึ้นแต่พอวิ่งปุ๊บมันก็จะเป็นทางเราอยู่แล้วเพราะเราชอบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไตรกีฬาจริงๆแล้วมันไม่ได้วัดผลจากที่เราขึ้นน้ำเป็นคนแรก
<laughs> อื ม ค่ะ ค่ะ
มันวัดผลจากที่ใครวิ่งเข้าเส้นเป็นคนแรกมากกว่า
ถูก
อื
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบแต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็คือต้องเหนื่อยกว่านักคนที่
มค่ะ
base เป็นนักว่ายน้ำอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะขึ้นว่ายน้ำแล้วเขาก็จะสบายกว่าเขาจะ
ค่ะ
chill ได้กว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ทุกคนก็จะมีข้อดีข้อย่อยของเขาว่า base นักว่ายน้ำก็จะวิ่งไม่ค่อยดี
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อดีข้
อืม เหมือน
อเสียของแต่ละ
เหมือนกับถัวเฉลี่ยกันไปละในสาม่สิ่งเนี่ยคงจะไม่มีใครที่
ใช
perfect ทั้งสามอย่างแน่นอน่
ใช
อืมค่ะ
จากเริ่มออกกำลัง
ค่ะ
กี่ปีถึงแข่งไตรกีฬา
หลังจากวิ่งมาราธอนแล้วประมาณ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ค่ะ
ก็มาแข่งไตรกีฬาเลย
ไตรกีฬาเลยค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงการแข่งขันในปัจจุบันของทั้งแคโรและก็คุณหนำผมขออภัยคือติดปากจริงๆต้องเรียกคุณหนำ
ไม่เป็นไรค่ะยินดี
นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อสักครู่ครับ MAXDAILY Variety กีฬา
ค่ะ
Max ครับ